ต่อกันด้วยความแซ่บของคุณแฟรงค์จากละครเรื่องพราวที่รับบทโดยพิธีกรอารมณ์ดีเสนาหอยเกียรติศักดิ์ห่างหายจากงานแสดงละครไปถึง
ตลอด
13 ปี มาเรื่องนี้ต้องแสดงเป็นคู่หูของนางเอกอั้มพัชราภา เรื่องนี้พี่หอยถึงกับปลื้มสุดๆหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปชุดแจ่มๆของตัวเองแทบทุกชุด
ศึกษาเรื่องค่าหยุดกิจอะไรอย่างนี้เราจะดูแลเป็น
ดูสีสันซะก่อน การันตีเลยว่าบทคุณแฟรงค์เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ก็คือว่าตื่นเต้นขนาดที่ต้องแบบว่าถ่ายรูปไปทุกๆ5นาทีถ่ายรูปไปทุกๆ5นาทีพอหน้าเสร็จปั๊บก็เช็คปั๊บบางทีองศาไม่ได้นะ ถ้าไม่องศามันเปลี่ยนนิดเดียวนะมันจะไม่ใช่แต่มันต้องไปทางนี้ใช่ไหมฮะมันต้องไปปุ๊บแล้วต้องม้วนนี่แต่ต้องมีมุมของมันอะมีมุมของมันอะพอเรานึกได้เราก็จะซ้อมแบบ คอยดูพลาวต้องออกเสียงให้ถูกนะครับพลาว
คุณแฟรงค์เตรียมความสนุกมาให้แฟนๆ ได้กดไลค์กันแล้ว ติดตามความเคลื่อนไหวของละครเรื่องพราว ได้ทางข่าวบันเทิงของช่อง7สีนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะข่าวบันเทิงที่หยกนำมาฝากวันนี้สนุกใช่ไหมคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ